บรรดาท่านบิสุสมณเณรทั้งหลายและญาติโยมพุทธบริษัทวันนี้ที่พูดนี่เป็นวันที่22กุมภาพันธ์2พผมก็อยู่ในเกณฑ์ป่วยไข้ไม่สบายมากวันนี้ไข้กินหนักในแพทย์ประสิทธิ์มาจากกรุงเทพให้น้ำเกลือแล้วให้ยาไข้ ก็อาการดีขึ้นบ้างตามสมควรแต่ว่าเสมหะยังจัดการกับคอมากอยู่แต่ว่าการป่วยไข้ไม่สบายของผมผมถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของร่างกายในเมื่อร่างกายมันจะป่วยก็เชิญป่วยร่างกายมันจะตายก็เชิญตายแต่สำหรับผมคือจิตใจ จะไม่ยอมป่วยกับร่างกายจะไม่ยอมตายกับร่างกายทั้งนี้พ่อะไรเพราะว่าผมจำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าได้ท่านบอกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราร่างกายมันเป็นกระสอบของสุกปรกที่เราเอาศัยมันอยู่ ดังนั้นในฐานะาที่องค์สมเด็จพระบรมมรงครงแนะนำอย่างนี้ผมก็พยายามจำแต่ก็จำเท่าที่พอจะปฏิบัติได้ขอท่านหลายพึงกำหนึ่ทถึงวาจาเวลานี้นักบวชเลวทางวาจามีมากแต่ความจริงวาจาก,ก็ดีกายก็ดีมาจากใจ ที่พระพุทธเจ้าทรงตัดว่ามนโนปุพังคมาธรรมามนโนเศรษฐามนโนมายาทำทั้งหลายมีใจเป็นหนหน้ามีใจประเสริฐสุดสําเร็จตยใจถ้าใจเลววาจาก็เลวกายก็เลวถ้าใจดีวาจาก็ดีกายก็ดี ฉะนั้นการพูดพลอยๆอ,อย่างคนไร้ศีล5ไร้กามบท10จงอย่ามีเดบรรดาท่านทั้งหลายเว่ากรรมใหญ่ที่เป็นอกุศลส่สนนี้จะพาท่านลงอบายภูมิโดยเฉพาะอย่างยิ่งความกามวนของจิตพยายามละตัณหาให้มากไม่มีความรู้สึกอยู่ว่ากายนี้มันจะทรงอยู่ได้ไม่นาน มันพังเมื่อไรแล้วก็ทิ้งมันเมื่อนั้นสมบัติทั้งหลายที่มีอยู่เราก็อยู่กับมันไม่นานเมื่อร่างกายพังเราก็เลิกจากมันไม่มีใครถือสิทธิ์ต่อไปได้กําลังใจได้สะอาดถ้าไปบุ่นไายกับทรัพย์สินที่ไรความดีความดีมดทรัพย์สินต่างๆไม่มีอะไรความดีไม่มีความดีจริงๆมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ ถ้าเราจะไปมีความสุขเมื่อตายแล้วถ้าห่วงมันนิดหนึ่งเราอาจจะต้องเกิดเป็นสัตว์ตื่นฉันก็ได้นี่หมายถนงว่าความดีเรามีมากนะแต่ว่ากําลังใจกังวลน,นิดหนึ่งเมื่อก่อนจะตายอาจจะเกิดเป็นสัตว์ตื่นฉันก็ได้หรือว่าถ้ากังวลมากเกินไปก็จะต้องลงนรกวันนี้ผมจะนําตัวอย่าง พระที่ตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นสัตว์ติรจฉานคือเป็นเลนอย่าลืมว่าคำพูดทุกคำที่ผมพูดนี่ไม่ใช่ความสามารถของผมเป็นความดีของสมเด็จพระสัมมาทิพทธเจ้าที่ให้ไว้แล้วผมก็คงดีไม่เท่าผมพูดผมก็ดีแค่ตัวของผมเท่าที่ผมจะทำความดีได้ แต่ว่าอย่าเอาเสียงไปเห่าใครเขาก็แล้วกันถ้าหาว่าเราแต่งกายเป็นพระแล้วก็ชอบเห่ามันจะกลายเป็นสุนัขพิเศษที่ต้องลงเอเวจีมหานรกไปเรื่องราวในพระธรรมบทมภา,าที่เจท่านบอกว่าเรื่องพระติดสะเทระความจริงในต,ตอนนี้ท่านกล่าวว่าเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระพาาเจ้า ทรงประทับอยู่ในพระเฉตวันทรงปรารบพิสุองค์หนึ่งชื่อวติสะรัสพธรรมเทศานานิว่าอายะสาวะมลังสมุทถาสมุทหายะเป็นต้นใจความในเนื้ความก็มีว่าตามที่พระอน,นุนท่้งกล่าวท่านบอกว่าที่ได้สดับมาแล้วอย่างนี้เอกังสมัยยังพะพะกวา สมเด็จพระผู้มีพระภ่ายเจ้าได้ตรัสมาแล้วอย่างนี้ว่ากุณบุตรชาวเมืองสาวัตถีคนหนึ่งเข้ามาบรรพบัญชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนานแล้วท่านผุ้นี้มีชื่อว่าติดสะเทระคำว่าเทระนี่ถ้าหากว่ามีอายุมีภรษาไม่ถึงสิบก็ต้องเป็นพระอริยเจ้าถ้าไม่เป็นพระระหัน อย่างน้อยก็จะต้องเป็นพระโสดาบันรือสกิทาคามีไม่อย่างนั้นคำว่าเทระจะเกิดขึ้นได้ยากจะต้องถึงมีบร,รษชาถึงสิบน่กล่าวว่าในการต่อมาพระติสเทระองค์นั้นเข้าไปจำบรญรษาในวิหารชนบทไอวิหารนี่เข้าไปว่าที่อยู่นะไม่ต้องไปก่อไปอีดเป็นปูนเสมอไป เข้าไปอยู่ในที่อยู่ในกุฏิามต่างๆ,ๆที่เขาปลูกไว้ตามชาวบ้านต่างๆในเมืองเล็กๆในตะบลต่างๆทนบทท่านได้ผ้าสาดกเนื้อหยาบๆมาหนึ่งผืนประมาณยาวประมาณ8ศอกเมื่อจำพรรษาแล้วแล้วก็ประวารณนาพรรษาคือออกพรรษาแล้วท่านก็นำผ้าผืานนั้นไป,ไปไปที่บ้าน บ้านพี่สาวของท่านแล้วก็ไปวางไว้ใกล้ๆกับที่พี่สาวนั่งสำหรับพี่สาวของท่านก็มีคนเป็นความหวังดีรักน้องมากและก็ก็เคารพในความเป็นพระพี่สาวมองดูผ้าผืนนั้นแล้วก็คิดว่าผ้าสาโดกผื้นนี้ไม่สมควรแก่น้องชายของเราเพราะเนื้อมันหยาบมาก น้องชายของเราซึ่งเป็นพระเป็นคนมีความประพฤติดีประพฤติชอบเมื่อเป็นคราวไหว้ก็ดีเป็นพระก็ดีคือว่าบทอยู่ก็ไม่เสียพเหลืองทายศึกก็ไม่เปลี่ยนพลายคือไม่เลวคิดว่าจะทําทให้มันดีไปกว่านั้นจึงเอาตวไกลมาตัดผ้าเส้หมดเอาตกมดคมคมม,มาตัดผ้าทาให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ตามตามแต่จะได้แล้วก็นําไปโขกในครกแล้วก็สางออกมาดีดกรอปัน่นทําให้เป็นได้ละเอียดเส้นเล็กๆมีความเหนียวแล้วก็ทอเป็นผ้าสาดกทอทอเป็นผ้าเต็มผืนท่าน,นบอกว่าพระเถระเตรียมจะตัดจีวรเวลานั้นเขาไม่มีจีวรเป็นรูป ที่ว่าการจีวรตามไไวินัยอเขาได้ผ้ามาก็เย็บปฏิปติปอที่ผ้าประสะกุลคือผ้าที่เขาทิ้งแล้ว <c oughs> ผ้าที่มีความกว้างคืบ,คบยาวคืบขึบบ้นไปถือว่าเป็นผ้าสําคัญของพระเรียกว่าจีวรมันได้มาแล้วก็มาเก็บเก็บไว้แนละ้วพอผืนก็เย็บปฏิปติอห่มจีวรสมัยโน้นนะท่านนั้นหลายฟังนละวก็าจาไว้ด้วยอย่าสํารวยให้มากนะัก อย่าเก็บความเลวคือความสําวร้ายมาสะสมไว้ในใจดูตัวอย่างพระในสมัยพระพุทธเจา้านั้นฝ่ายพระเถระคือพระติสสะก็จัดแจงเอาได้เอาเข็มมาแล้วก็นิมนต์พิสุนุ่มและสมณีนผู้ทําจีวรให้ประชุมกันแล้วหมายความที่ทําจีวรเป็นจะไม่ช่วยกันเย็บช่วยกันตัดช่วยกันทา นราไปแล้วจึงได้ไปยังบ้านของพี่สาวนี่กระบกพูดว่าพี่ผ้าสาดกของอาตมานะ่ะอยู่ที่ไหนอาตมาจะมาขอผ้าสาดก,กไปทำจีวรสหรับพี่สาวก็นำผ้าสาดกยาวประมาณ9ศอกมาวางไว้ใกล้มือของท่าน ปล่อยท่านติดสาพุ่นน้องชายถ้าเป็นพระดีมากนี่ต้องจําเจริยานี่นะครับญาติโยมพุทธบริษัทก็ไม่กัน,กนฟังแล้วก็จำเจริยาของพระดีไว้แล้วไปดูพระถ้าพระองค์ไหนมันเลวกว่านี้งจงอย่าให้ข้าวมันกินที่ใช้ศัพท์อย่างนี้ก็เพราะมันเลวและที่เลวมีมากเหลือเกิน <c oughs> แต่ที่ดีก็ไม่มากตามโบราณนะับว่า นักบวชชั่วก็มีนักบวชด,ดีก็มากนักบวชชั่วหายยากนักบวชเร็วถมไปไอปากเพ,เพล่อยอที่พูดมาในเรื่องก่อน,อนจำไว้ปัญเดี๋ยวมันเร็วขนาดหนักเร็วกว่าคนที่รักษาสินห้าไม่ควรครบท่านรับผาะฟ้าศกมาพิจรนาแล้วพูดว่าพี่ ผ้าสาดดกของฉันเนี่ยเนื้อมันหยาบแล้วก็ยาวประมาณ8ศอกสำหรับผ้าพื้นนี้เนื้อละเอียดมากก็มันยาวประมาณ9ศอกผ้านี้มันไม่ใช่ผ้าของฉันนี่เป็นผ้าสาดดกของพี่นี่ฉันเอาไปไม่ได้หรอกผ้าพื้นเนี้ไม่ใช่ของฉันเขาไม่ถวายมามันผิดเรื่องผิดราวมันจะเป็นตันหานี่ท่าละเอียดมาก น่ารักพี่สาวก็บอกว่าผ้าผืนสาดกผืนนี้เป็นผ้าของคุณไม่ใช่ผ้าของฉันแต่ว่าที่มันยาวออกไปเนื้อละเอียดลงไปเพราะฉันไม่โคลกมาตำมาริดมากรอมาทอใหม่มันก็ขยายเนื้อไปเป็นผ้าเนื้อดีในที่สุดพระติดสะท่านก็รับมาทำจีวรในวหารเริ่มทำจีวรกรรม <c oughs> ก็เย็บจีวรน่ะตัดแล้วก็เย็บเป็นกระทงของชาวนามาคตตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเห็นว่า,าจีวรเขาตัดผ้าผื้นใหญ่ๆเข้ามาตัดเป็นตอนตอน้เย็บเป็นตอนตอนพอจีวรครั้งแรกพระพุทธเจ้าตัดให้ทาอย่างคันนาของชาวมาคตท่านบอกว่าลําดับนั้นพี่สาวของท่านจัดแจงวัตถุมียาคูคือข้าวต้มพัดอาหารอาหารปลาเป็นต้น พัตตะพัตระตัวนี้อาหารเพื่อจะทําประโยชน์แกบ่บรรดาพิสุทธิสมนเนณเณรผู้ทําจีวรของพระนองชายคือพระติสสะก็ในวันทาจีวรท่านบอกในเวลาที่ทําจีวรเสร็จพีสสาวให้ทําสการะคือบูชาพระเลี้ยงดูพระถวายพระมากมายเป็นการสนองคนที่ช่วยพระนองชายของท่านท่านปฏิสสะและดูจีวรแล้วก็เกิดความ เยื่ใหญ่คือความต้องการเห็นว่าผ้ามันเนื้อดีเกิดความรักในจะีวรนั้นก็แล้วกันคิดว่าวันพรุ่งนี้เราจะข่มจีวรนั้นมันคงจะสวยนะอย่าลืมนะพระโสดาสีทาคายังชอบสวยแล้วก็พับผาดไว้ที่สายระดียงสายระเดียงไอ้สายระเดียงที่เป็นสายขึงๆก็พับตาจีวร ในคืนวันนั้นเองปรากฏว่าท่านเกิดอาหารไม่ย่อยอาหารไม่สามารถจะย่อยจะย่อยไปได้คือท้องมันอืดน่ยท้องอืดมาลมแดกขึ้นมาตีขึ้นมาหนักๆตายตายเวลานั้นทั้งท่านท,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 ที่จิตยงังห่วงจีวรอ,อยู่ฟังตอนนี้แล้วก็ใครควรวญนึกถึงเรื่องเก่าให้ดีนะ ฝ่ายพี่สาวได้ทราบการมรณภาพแล้วก็ร้องไห้เสียใจใกล้เท้าของพระน้องชายบรรดาผู้วิสูตรที่ทำจีวอนทำชาวมกิจเผาศพเสร็จของท่านแล้วจึงได้นำจึงเอาจีวรนนั้นมาสนแสดงแก่สง์บอกว่านี่จีวรของพระติสสระครับท่านทำเมืวานนี้เองมาทันจะห่มตายไปเส็แล้ว คือว่าตามธรรมดาถ้าพระอ,องค์ไหนมีลูกศิษย์สมบัติที่มีอยู่เช่นจีวรเป็นต้นสมบัติจีวรก็อยู่กับพระที่ทเป็นลูกศิษย์ที่อุปถากต์บำรุงแต่ว่าถ้าไม่มีของนั้นตกเป็นของสงฆ์ทั่วไปจึงได้นําให้แก่สงฆ์บรรดาพระทั้งหลายเหล่านั้น <c oughs> <c oughs> ก็มาจัดแจงดูแลทรัพย์สินต่างๆอันเป็นสมบัติคำพระติสสะควมจริงก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีบาดมีจีวรมีสังกติมีของใช้เล็กๆน้อยๆตามชาวบ้านเขาให้เวลาที่พระกําลังหยิบจีวรตัวนั้นตอนนี้พระติสรที่ตายไปเวลานั้นจิตไปห่วงจีวรเขานิดเดียวแทนที่ไปเกิดบนสรวรรค์ตามกําลังความดีของท่านความจริงท่านมีสิทธิ์ไปเกิดบนชั้นดุสิต ตามบาลีก็มาได้บอกว่าพระติสระนี่เป็นพระโสดาบันสิกขาคามีและนาคามีแต่ว่าเป็นเครื่องมินิจฉัยว่าคนที่เป็นจะไปอยู่ชั้นดุสิตได้มีสามพวกคือหนึ่งพระพุทธบิดาพระพุทธมารดาของพระ,พ,พ,ระพุทธเจ้าโพทีสองคือพระโพธิสัตว์มีบารมีเป็นปรมัตถมรารมีโ <c oughs> พดีสาม จะต้องเป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่ประสูดาบังกินไปจึงไปเกิดในชั้นดุสิตได้อันนี้ก็สําหรับพระติสานี้ท่านมีสิทธิจะไปชั้นดุสิตบาลีไม่ได้บอกว่าเป็นพระอริยะแต่ว่ามีความละเอียดอ่อนมัตระวังแบบนั้นผมถือว่าท่านเป็นพระอริยะอริยะแปลผู้มีความบริสุทธิ์หมดจดแม้แต่ผ้ามันโตไปนิดหนึ่งดีเนื้อด,ดีไปหน่อยท่านยังไม่ยอมรับ ก็หมายความก็ดีก็พระที่มีความโลภโมโทสันอยากได้อะไรไม่มีการจํากัดใครก็มีความดีมอิจฉาทิ่สิยาทนไม่ไหวไนรู้ไม่จริงก็เผยออกไปว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้รู้จักมันมาแบบนั้นแบบนี้พระพวกนี้เป็นพระสัตว์นรกเราก็พูดกันตรงไปตรงมาจะเกรงใจอะไรกัน คนที่หน้าไม่เหมือนพ่อเราเราไม่ต้องเกรงใจถ้าเขาไม่ดีพ่อของเราคือใครคือพระพุทธเจ้าพ่อของเราดีเราเคารพพ่อของเขาคนที่มาทำลายความดีของพ่อเราก็ไม่ควรจะเกรงใจเวลานั้นที่พระไปหยิบจีวรผืนนั้นพันีพระติสสะตายจากความเป็นพระจากคนคนไปเกิดเป็นเลนในกลีบของจีวรนั่นจะเก็บจีวร ตอนที่พระหยิบเกก็ร้องแต่โกนวิ่งไปวิ่งมาในจีวรไอ้โจรไอ้โจรไอ้โจรปล้นจีวรไอ้โจรปล้นจีวรนี่ท่านนั้นหลายฟังในจาได้ไหมโกตุฮดิกะนึกถึงหมาตายจากคนเป็นหมาเข้าไปในท้องหมา <c oughs> ท่านพระติสสะตายจากคนนึกถึงจีวรเป็นเลนอยู่ในตะเข็บของจีวรองค์สมเด็จพระชินวรรคือพระพุทธเจ้า ประทับอยู่ในพระมหาวิหารได้ยินเสียงเลนดาวตะโกนอาศัยทิพโซและทิพยุขตาเป็นทิพหูเป็นทิพท่านไม่เหมือนพวกเราท่านเป็นทิพชัดเพราะอภิญญาเนี่ยครับที่จะทิพตรงตรงไม่ต้องลงญาณเหมือนเราเราทิพยุขญาณทิพโสติญาณถ้าตั้งแต่ภิญญาหกไปตาเป็นทิพหูเป็นทิพจริงๆ คือไม่ต้องใช้ใจโดยเฉพาะพระเจ้ายินเสียงแต่โกนข้องเลนยินเสียงได้เห็นภาพเลลนวิ่งไปวิ่งมาจึงสั่งพระอานออานท์ว่าอนท์ไปบอกพระเก็บจีวรไว้ก่อนยาแตะต้องตั้งแต่วันนี้ไปเจ็ดวันห้ามแตะต้องด็ดขาดพระอนุนก็ไปบอกพระพระน้นก็เก็บเมื่อถึงวันที่8พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าไปเอาจีวรมาแจกสงได้ า้ามันดีก็ตัดเป็นชิ้นๆไปแจกกับพระจะได้ไปเก็บเป็นชิ้นเป็นตอนเก็บไว้เพื่อหาผ้ามาสะสมไป็จีวรต่อไป <c oughs> ต่อมาบรรดาพิสุสมท่านหลายนั่งไปชมกันว่ารบเหตุไรองค์สมเด็จประสงค์ทัน <c oughs> จึงได้ทรงห้าม,มให้พวกเราแตะต้องจีวรน,นั้นถึงเวลาเจวันแต่วันที่8ด ก็ทรงอนุญาตให้เอาจีวรแจกพระได้ตัดแจกพระได้สมเด็จพระจอมไตรยสมสเด็จมานาที่นั้นความจริงท่านได้ยินหมดพระปรารภกันอยู่ใกลแสงไกลความเป็นทิพย์จิตจาทิพย์ถูความเป็นทิพย์ตา,ตาของท่านรู้หมดใครขยับกระยื่นแม้แต่ใจนึกท่านรู้หมด <c oughs> ไปนั่งประทับนั่งแล้วถามพระท่านหลายว่าปรารภเรื่องอะไร พระก็กราบทูลในสงสารืั้งการสงสัยเรื่องจีวรสมเด็จปปชินวรจึงได้มีพระพุทธติกาว่าพิกเวีดูก่อนพิสุทั้งหลาย <c oughs> ที่ตถาคตสั่งอย่างนั้นพระวิติศระตายแล้วควรจะไปสวรรค์อาศัยจิตห่วงจีวรนิดเดียวก็ไปเป็นเลนในกรีบจีวรมีความหงแหน เวลาเธอหยิบจีวรเธอก็วิ่งไปวิ่งมาล้อนตะโกนว่าไอ้โจรปล้นจีวรไอ้โจรปล้นจีวรถ้าเธอขัดใจเลนติสสะจะต้องลงนรกเมื่อสิ้นเจ็ดวันแล้วตถาคตมีความกรุณาจึงให้วางไว้เลนมีอายุแค่เจ็ดวันเวลานี้เลนดุลตายไปแล้วกำลังความดีของเลนติสสะเป็นปัจจัยเกิดบนชั้นโดสิต บรรดาพระทั้งหลายเหล่านั้นก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าพันตีพระกวาข้าที่อง์สมเด็ดจ,จรพระผู้มีพระพาคเจ้าผูเจริญพระพุทธเจ้าข้าขึ้นชืีอว่าตันหาคือความอยากนหยาบคายได้เกินสมเด็จพระพู้มีพระพาคเจ้าทรงตรัสว่าตันหานี่ร้ากาจนักมันเหมือนกับสนิมเหล็ก มันเกาะเหล็กอันไหนเมื่อกินจนเหล็กนั้นพังไปเลยกลอนไปทีดะน,น้อยดะนน้อยตันหานี่ถ้าเกาะกินใจก็มีสภาพเช่นเดียวกันมันจะทําลายความดีพินาศไปผลที่สุดปัดจจัยแห่งตันหาที่ไม่เกิดขึ้นคือกําลังของมันมันก็จะทําให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะจากนั้นสมเด็จพระผู้มีพระเจ้าจึงตัดเป็นพุทธภาษิตว่าสนิมตั้งขึ้นแต่เหล็ก ขั้นตั้งขึ้นแต่เหล็กแล้วย่อมกัดเหล็กนั่นเองชั้นใดกรรมทั้งหลายของตนย่อมนำบุคคลผู้มักประพฤติล่วงซึ่งปัญญาชื่อว่าโยธาไปสู่ทุกติไดเช่นนั้นนี่คติเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงแต่แนะนำว่าทุกคนจงพยายามละตันหา คือไอเราจะละตัณหายขาดทีเดียวมันยากแต้มีความเข้าใจคืออย่าอยากชั่วอย่าอยากฆ่าเขาจะอ,อยากลักขโมยเขายาอยากแย่งคนรักเขายาอยากพูดเสียอย่าอยากพูดเสีย,ย,ย,สยคือไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดวาจาส,ส่อเสียนินทาชาวบ้านในพูดวาจาลเลอะเทอะที่ได้ไม่ประโยชน์ไม่รู้จริงอย่าพูดและก็ไม่คิด จะเสพสุราได้มีไรเป็นตนและมีความเข้าใจว่าไอ้ความอยากทรงชีวิตอยู่นะ่ะมันเป็นไปไม่ได้ให้เข้าใจตามนั้นชีวิตนี้ไม่ช้าก็ตายทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่หามาได้มันก็โมดตายแล้วไม่มีสิทธิ์อย่างโอ้เกินไปยศถาบรรดาศักดิ์ที่ก็แต่งตั้งให้เขาให้ก็รับเถอะ แต่จะไปหลงยศหลงยศจนทั้งนินทาชาวบ้านทั้งทั้ง,ท,งที่มีความไม่รู้จริงอย่างกับคนที่เขาบอกว่าไอ้ลิงดำมันบวชกับพ่อปานแต่สมัยเด็กเล็กๆมันลิงเมื่อพ่อปานยังเรียกไอ้ลิงนี่คนคนนี้ว่าจะไม่ไม่เป็นมุสาวาทโดยหยาบด้วยแสดงว่าจิตใจเลวแสนเลวที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้กรอีคนนั้นนะ ผมแนะนำพวกท่านว่าท่านจะอยู่ในฐานะอะไรก็ตามจงอย่าเลวแบบนี้คือความเลวแบบนี้ไม่ได้สร้างความดีให้แก่ตัวคนที่ตูกล่าวหาคือเจ้าเลียงดำมันก็ไม่ได้เลวไปด้วยเจ้าเลียงดำมันจะเลวหรือไม่เลวถ้ามันทำความดีมันก็ไม่เลวว่ามันเลวยังไงมันก็ไม่เลวถ้าเจ้าเลียงดำมันเลวเจะสรรเสริญว่ามันดียังไงมันก็ไม่ดี ความดีความเลวของพวกเราหรือเจ้าลิงดำก็าตามมันจะอยู่ที่ความประพฤติปฏิบัติฉะนั้นขอบรรดาทแทนพุทธบริษัทฟัทฟงไว้กันอาบายภูมิไว้คืนหนึ่งมีชีวามรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายจงอย่าคิดว่าความตายจะมาถึงเราในวันพรุ่งนี้คิดว่าจะเป็นวันนี้ไปเสมออย่าเลวอย่างคนที่ว่าเมื่อกี้นี้แล้วก็จงมีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยปัญญา รักษาสินทุสิขาบทให้สะอาดหมดจดลนจิตคิดไม่เสมอว่าถ้าชีวิตนี้พังเมื่อไรขอไปนิพพานเมื่อนั้นแล้วก็พยายามกันจัดโลภะความโลภได้จาคานนสติกรรมฐานและการให้ทานกำจัดราคะความรักได้พิจารณาว,ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นของสุปกปรกมีการส่งตัว การจัดความโกรธด,ด้พรมิหารสี่ตัดอคติสี่ทิ้งไปการจัดกำจัดความหลงให้ว่าร่างกายมีสภาพจะต้องตายไม่ทรงอยู่แก่ทุกวันป่วยไข้ไม่สบายเป็นปกติของร่างกายการสุดทรงของร่างกายเป็นของธรรมดาความตายจะมาถึงเมงื่อไรก็ช่างมันเป็นธรรมดาของร่างกายตั้งใจว่าถ้ายังดีมียังมีกำลังอยู่ เราจะมีความดีทางกายมีความดีทางวาจาและมีความดีทางใจตามที่พระเจ้าตรัสว่าจงกำจัดความชั่วให้หมดไปจากจิตคิดแล้วก็ทำแต่ความดีทำจิตใจของสายจจกิเลสองค์สมเด็จพระบรมโลกเกศทรงยืนยันว่าทำได้อย่างนี้เพราะพวกเราและท่านทั้งหมดจะพ้นจากความทุกข์อรันดาท่านพุทธบริษัท และเพื่อนพิสุทธิ์สมัเนรทั้งหลายสัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนกิกชนและเพื่อนพิสุทธิ์สมเนรที่รักทุกท่านสวัสดี